มาแล้วคุณแม่มาคุณแม่มาเออต้องสุดชีวิตเราต้องสุดแม่
ไม่ถึงให้มันรู้
โอ้โหนั่นเลยพี่
โอ๊ยกู
แพ้กลัวแพ้ค่ะ
กูชอบไฟไฟแบบมีหนวด
พี่สุพี่สุเหมือนมาก
ฉันเหมือนพม่าเหมือนกะเหรี่ยงไงก็ไม่รู้
เอาแต่
ตรงนี้นะ แล้วก็สวัสดีทักทายกันนะ
อะไรที่สะทุนสะทุนนะ
เดี๋ยว โต๊ะก็จะตามมา
record ค่ะพี่ตุ้ย
แม่เข้ามานะ
คุณแม่เลยนะ
มามาเฮ้ยลำยอง เฮ้ยเพื่อน
อะไรวะ
เด้เพื่อนเด้
ชนชนชน
เฮ้ยแม่งชงตามหน้าล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะลำยอง อย่าลืมชื่อดิ ลำยอง นี่การแสดงหรือชีวิตจริง
อะไรอะไรนี่ยังไม่ทันบ่ายโมงเลยมาตั้งกงแดงโซดากันเลยเหรอ
ใครอะใครวะ อะไรเนี่ย
แม่เองแม่เอง
ไอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเห็บเกาะหน้า
แม่อะไรใครอะ
อะไร
แม่เอง
ก็ช่างแม่เลย
แม่ค้าเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยกับแก้มสั่งนานไม่เห็นเอามาสักที
มีอะไรบ้าง
นี่ไง
โอ้ย ใครทอดปลาเค็มแถวนี้ ขึ้นตาเลยอะแม่
ไม่เว้ยมึงเมาแล้วก็อยากให้มึงฝ่างงั้น
มึงชื่ออะไรเนี่ยมึงชื่ออะไร
โอ้โหเมลี
เออไม่
แต่ละคนชื่ออะไรบ้างนะอันนี้ชื่ออะไร
ลำยอง
ลำยอง
อีบลิง เมลีเราอะไม่ถามเราเหรอ
เตาหลับ
วันทองวันทอง ตัวแม่เลยตัวแม่เลยให้เอาไอ้นู่นมาไอ้นู่นมาเอาช้างกระทืบโลงอ่ะ
นี่แล้วไม่เยี่ยวไม่จะไปเยี่ยวจะไปอะไรก็ไปสิเออขวางได้ เจ๊เราจะไป
เดี๋ยวใครมาเยี่ยวอะไรตรงนี้วะ ทำไมใส่รองเท้าแบบนั้นอ่ะ
นี่ไงเมื่อวานเนี่ยมันมีแก๊งนึงมากินอ่ะเสร็จแล้วก็เอารองเท้ากูกลับไปด้วยและที่ถอดไว้นี่ก็ไม่ใช่ข้างมันด้วยเออ
ไปจะมาอะไรนะหนา